ครับ และในตอนนี้เนี่ย ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตาราง ตารางเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงผลข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งที่คนเราเนี่ยนิยมใช้กัน เพราะมันเข้าใจง่ายด้วย แล้วข้อมูลมันก็ดูเป็นระเบียบด้วย เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย การสร้างตารางเนี่ย เราจะใช้แท็กที่มีชื่อว่า table ครับ ที่แปลว่าตารางนั่นแหละ ทีนี้ตารางก็จะต้องประกอบไปด้วย ส่วนหัวของตารางแล้วก็ส่วนเนื้อหาของตารางใช่ไหมครับ ส่วนหัวของตาราง เราจะใช้แท็กที่มีชื่อว่า thead ที่มาจากคำว่า table head และภายในส่วนหัวของตาราง มันก็จะต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ ทีนี้การที่มันจะมีข้อมูลได้ มันจะต้องมีแถวก่อน หรือก็คือ row เราก็จะใส่ tr ที่มาจากคำว่า table row ลงไปครับ และภายใน table row เนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยข้อมูล ทีนี้ข้อมูลที่เป็นหัวข้อของตารางเนี่ย เราจะใช้แท็กที่มีชื่อว่า th ที่มาจากคำว่า table heading ครับ อันนี้อาจจะเป็นชื่อ แล้วเราก็ใส่ไปอีก เราต้องการอีกชื่อ อะไรอีกวะ เพศ แล้วก็อายุแล้วกัน อายุ เดี๋ยวเขียนแค่นี้ก่อน แล้วมาดูผลลัพธ์กัน อ่ะ คุณสมบัติของ th เนี่ย มันจะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยกลายเป็นตัวหนาด้วยครับ ส่วน th เนี่ย มันจะทำให้เบราว์เซอร์เนี่ยรู้ว่าข้อมูลที่อยู่ภายในเนี้ยมันคือส่วนหัวข้อของตาราง ทีนี้จะสังเกตว่าตารางเนี่ยมันไม่เห็นมีขอบเลย เราจะต้องกำหนด border ให้ตารางครับ มาที่แท็ก table และกำหนดคำว่า border หรือก็คือเส้นขอบกำหนดเป็น 1 ดูสิอ่ะ เพียงเท่านี้ตารางของเราก็จะมีขอบแล้ว จบแล้วกับส่วนของการสร้างหัวตาราง ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาเนี่ย มันจะเรียกว่า table body ครับ ใช้แท็ก tbody มาจากคำว่า table body นั่นแหละ แล้วก็เหมือนกันกับส่วนหัวเลย ก่อนที่เราจะสร้างข้อมูล เราจะต้องสร้างแถวขึ้นมาก่อนในการใช้ tr ทีนี้ข้อมูลเนี่ยจะใช้แท็ก td ครับ ที่มาจากคำว่า table data ชื่อใช่ไหมชื่อ 2 ชื่ออะไรดีวะ ชื่อ 1 ชื่อ 1นาย 1 เพศชาย ชาย แล้วก็อายุ 21 ปี เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน อ่ะ เราก็จะได้ข้อมูลละ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลแถวถัดไปเนี่ย เราก็จะต้องใส่ tr เพิ่มครับ โดยที่ tr เนี่ยจะต้องอยู่ข้างนอก tr อันก่อนหน้านี้นะ tr แล้วก็ td อันนี้จะเป็นชื่อ 3 ชื่อ 3 แล้วกัน 3 เพศหญิง ทีนี้สมมุติว่าเราใส่จำนวนของข้อมูลไม่ครบตามที่หัวข้อมันมีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่ะ เห็นไหมครับ พอข้อมูลของ 3 เนี่ยมันไม่มีอายุใช่ไหม มันก็เลยจะเป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้ งั้นเราก็ใส่อายุให้ 3 หน่อย 19 ปี อ่ะ ท่านี้มันก็จะปกติแล้ว เลื่อนโค้ดลงมาหน่อย ตัว Visual Studio Code เนี่ย มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือการทำให้เราเขียนโค้ดเร็ว ผมจะมีทริคหนึ่งจะมาแนะนำ คือผมจะสร้างแบบเนี้ย ด้วยการพิมพ์แค่บรรทัดเดียว น่าสนใจไหม เอาล่ะ สังเกตดีๆนะครับ tr แล้วก็ลูกศรชี้เข้าไป หรือไอ้เครื่องหมายมากกว่าแหละ ชี้เข้าไป แล้วก็เป็น td ถ้าสังเกตเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะโชว์ว่าโค้ดจะออกมาหน้าตาแบบนี้ แปลว่าลูกศรชี้เนี่ยมันหมายความว่า tr มี td อยู่ข้างใน แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ td หลายๆตัว เราก็ใส่คูณไปใช่ไหม เหมือน part ก่อนหน้านี้เราก็สอนไว้ คูณ 3 เห็นไหม เท่านี้ก็ได้แล้ว โอ้โห easy สุดๆ ชื่ออะไรดีล่ะเนี่ย ชื่อ2 ชื่อ2 ทำไม2เพิ่งมาวะ เพศชาย อายุ 22 ปี ไหนดูสิ และนี่แหละครับ คือการสร้างตาราง ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ย จะเข้าใจการสร้างตารางไหม เดี๋ยวผมจะวาดรูปอธิบายโค้ดให้ดู เอาล่ะ โค้ดแรกเนี่ยคือ table ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีปิด table ตรงนี้ ใส่ให้มันเป็นแท็กที่สมบูรณ์หน่อย เมื่อเราเขียนโค้ดอย่างเงี้ย มันก็จะมีอะไรลักษณะประมาณนี้แหละขึ้นมา จากนั้นเนี่ย เราก็จะใส่ th ลงไปใช่ไหม th แล้วก็ปิด th ตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะมีส่วนที่เป็นหัวข้อ ฟึบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็สร้าง เราก็จะสร้างโรขึ้นมา สร้างแถวขึ้นมา1แถว ปิดแถว ปุ๊บ มันก็จะเกิดข้อมูลขึ้นมา เป็นแถวนะ เป็นแถว อันนี้เป็นแถว ปึ๊บ แบบนี้ จากนั้นเมื่อเราใส่ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น td หรือ th ก็ตาม ข้อมูลเป็นA แล้วกัน th พอเราใส่ไป1อันอย่างเงี้ย มันก็จะนับว่าแถวเนี้ยมีค่าเป็น1คอลัมน์ แปลว่าถ้าเราใส่อีตัวเนี้ย คูณ 3 ใช่ไหมแบบเมื่อกี้ มันก็จะแบ่งไอ้แถวเมื่อกี้เป็น 3 ส่วน มันก็จะหน้าตาเหมือนตารางก่อนหน้านี้ และ th เนี่ยมันคุมแค่ row เดียว ก็คือแถวเดียว แปลว่า th เนี่ยมันปิดตรงนี้ละ อันนี้ th ปิดละ ปิด แล้วเราก็จะมี t body ใช่ไหมอีกตัว t body มีเปิดแล้วก็มีปิด มันก็จะสร้างส่วนที่เป็น t body ขึ้นมา แล้วก็เหมือนกัน tr ชี้เข้าไปมี td คูณ 3 สร้าง tr ขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็ tr เนี่ยจะมี td อยู่ 3 ตัวข้างใน จะเป็นแบบนี้ และถ้าจำได้ ผมแสดงข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งให้ดูก็คือ ถ้าเกิดว่าเราใส่ td คูณ 2 ใช่ไหม มันก็จะคิดเป็นแบบนี้ 1 2 แต่ว่าอีกข้างหลังเนี่ย มันจะไม่เอา ลบลบลบออกลบออก มันก็เลยจะหน้าตาอะไรประมาณนั้นแหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ไหม ก็ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ ครับ และสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไร หรือว่ามีความรู้อยากจะแบ่งปันทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ